สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีพี่หลายๆท่านเนาะทักเข้ามาว่าน้องใหม่อยากจะเป็นคนไทยไหมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใหม่ก็คิดในใจว่ามันเป็นได้เหรออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใหม่ก็มี4เหตุผลด้วยกันนะคะ ที่จะมา พูดถึงหลานสาวใหม่นะคะ หลานสาวก็คือลูกพี่สาวนั่นเองนะคะ ลูกพี่สาวก็คือน้องพองศรีนะคะ ที่ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นไปบ้างแล้วเนาะ แล้วก็4เหตุผลนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ไปชมเหตุผลกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ1คือใหม่อยากให้หลานใหม่เป็นคนไทยนะคะ2คืออยากให้หลานใหม่มี การศึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็3คือมีอนาคตที่ดีเนาะ แล้วก็4คืออยากให้ครอบครัวพี่สาวนะคะ ไปอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เหตุผลเหล่านี้ทำไมถึงใหม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่ง ครั้งแรกๆเนาะที่ใหม่เข้าไปอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คือใหม่ก็เห็นความเจริญต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เปิดหูเปิดตานะคะ แล้วก็คือตัวใหม่เองอะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นคนไทยนะคะ เพราะว่าคือใหม่ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็พ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคนไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ เขากำลังแบบต่อสู้กันกับที่ภาคเหนือเนาะ และกะฉิ่นอะไรแบบนี้นะคะ ยังต่อสู้กันรุนแรงมากเลย แล้วก็คือในใจใหม่ตอนนั้นก็คืออยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็เป็นห่วงทางบ้านนะคะ ใหม่ก็อยากให้ทางครอบครัวเนี่ยหรือว่าพี่สาวเนี่ยไปอพยพไปที่แม่สายหรือว่าไปอยู่ที่แม่สายนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยใหม่กำลังจะซื้อที่ข้างๆนี้เนาะ ตอนนั้นยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่นะคะ ก็คือราคาไม่แพงกำลังจะซื้ออยู่พอดีแหละ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองไม่ปกติแบบนี้ก็เลยไม่ซื้อนะคะ เขาบอกว่าจะมีการเอาผู้ชายเนี่ยเอาผู้ชายเนาะไปเป็นจับไปเป็นทหารศึกหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนในเชียงตุงก็กำลังกระวนกระวายกลัวมาก แล้วก็อพยพไปอยู่ที่แม่สายกันเยอะมากนะคะ คือมันเวลามันผ่านมา10กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นกำลังแบบ วุ่นวายกันเหมือนกันนะคะ คนเชียงตุงก็อพยพไปอยู่ที่แม่สายกันเยอะมากนะคะ ตอนนั้นใหม่ก็รู้สึกว่าใจคอไม่ดีเนาะ ก็อยากจะให้ทางครอบครัวเนี่ยหนีไปอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็คือตอนนั้นก็พี่สาวก็กำลังท้องเนาะ ให้พี่สาวนะคะไปคลอดที่แม่สายนั่นเองนะคะ ก็คืออยากให้หลานน่ะเป็นคนไทยได้บัตรไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ไม่ได้นี้อันนี้เรื่องเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ว่าจะได้ไม่ได้เนาะ แล้วก็มันต้องมีข้อมูลประกอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะเป็นคนไทยได้แบบนี้เนาะ คือตอนนั้นก่อนที่จะไป ไปคลอดที่ประเทศไทยก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างเล็กน้อยนะบางท่านก็แนะนำว่า ให้ไปเข้ากับครอบครัว ทางญาติพี่น้องหรือว่าให้มาเป็นพ่อแม่บุญธรรมแบบเนี้ย ญาติพี่น้องที่แบบมีบัตรไทยอะไรแบบนี้เนาะก็คือรับมาเป็นลูกบุญธรรมนั่นเองนะคะแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็การศึกษาอะไรแบบเนี้ยถึงจะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศอะไรแบบนี้เนาะก็ถึงจะได้บัตรนะคะก็คือตามที่ข้อมูลทางประเทศไทยแบบนี้เราก็ต้องศึกษาแบบนี้นะคะคือตอนนั้นก็ให้พี่สาวนะคะไปคลอดที่ประเทศไทยทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ก็เป็นคนออกให้เพื่อที่จะให้หลานคนนี้น้องพองศรีคนนี้เป็นคนไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ โตมาอยากให้หลานสาวมีอนาคตที่ดีแล้วก็มีการศึกษาที่ดีกว่าที่เชียงตุงนะคะเพราะว่าการศึกษายังไม่ดีพอเหมือนที่ประเทศไทยนะคะคือเรียนแล้ว คือเข้าไปทำงานได้ไหมถ้าเกิดเราเรียน สาขาวิชานั้นก็คือเราไปเรียน ไปทำงานได้นะคะแต่ว่า จากที่เราเห็นหลายๆคนเนาะที่เรียนมาแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานหรือว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับราชการอะไรแบบนี้เลยนะคะไม่มีเลยคือเรียนจบก็มาทำงานอิสระทำงานที่เราชอบนั่นเองนะคะก็คือเย็บผ้าบ้างอะไรบ้างแล้วก็ค้าขายบ้างแบบนี้นะคะก็เรียนเพื่อประสบการณ์เรียนเป็นความรู้นะคะ ก็ส่วนน้อยมากที่จะไปเป็นหมอหรือว่าไปเป็นพยาบาลหรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับราชการแบบนี้เนาะก็เชียงตุง ยังการศึกษายังไม่ดีเหมือนที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะถ้าเกิด ใหม่ก็เลยอยากให้หลานอ่ะ เป็นคนไทยแล้วก็ศึกษาที่ประเทศไทยแล้วก็มีการศึกษาที่ดีกว่านี้แล้วก็มีอนาคตที่ดีกว่านี้คือเราหวังลึกๆในใจหวังให้หลานเราเป็นแบบนี้นะคะแต่ ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะทั้งสังคมทั้งพ่อทั้งแม่ ก็คือพี่สาวนั่นเองนะคะก็คือไม่มีอะไรที่จะแบบพร้อมที่จะไปอยู่ประเทศไทยนะคะใหม่ก็รู้สึก น้อยใจหรือว่าผิดหวังนิดๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะมันเราไม่สามารถที่จะออกแบบชีวิตของใครได้นะคะก็อยู่ที่ใจเขาว่าใจเขาอยากจะเป็นไหมใจเขาอยากจะทำไหมแล้วก็ใจเขาอยากจะเรียนรู้อะไรไหมแบบนี้ก็อยู่ที่เขาออกแบบเองนะคะเราไม่สามารถออกแบบชีวิตของใครได้เนาะก็เลยไปซื้อที่นะคะซื้อที่อยู่ที่ประเทศไทยคือตอนนั้นก็คือเราผ่อนเอาเนาะเอาผ่อนเอาแล้วก็คือใหม่ก็อยากให้พี่สาวเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศไทยส่วนบ้านน่ะค่อยสร้างหรือว่าไปทำงานที่นู่นแล้วก็ค่อยๆก่อค่อยๆทำขึ้นมาแบบนี้นะคะใจก็คิดแบบนี้ก็เลยซื้อที่ไว้เนาะผ่อน ผ่อนเดือนละ 5,000 ตอนนั้นเราก็กำลังมีกำลังไหวอยู่นะคะ แล้วก็ผ่อนจนจบเนาะ เอาของแม่มาใส่บ้าง เอาของเรามาใส่บ้างแบบนี้นะคะ ก็จนจบนะคะ พอจบแล้วน้องพองศรีก็โตมาแล้วเนาะ คือเราก็ถามเนาะว่าน้องอะอยากจะไปประเทศไทยไหม อายุก็ประมาณ 5 ขวบเนาะ ก็คือ ทางญาติหรือว่าพ่อบุญธรรมหรือแม่บุญธรรมนะคะ ก็เรียกไปเรียนหนังสือที่ประเทศไทยนะคะ แต่น้องก็ไม่ไปนะคะ ไม่ยอมไปเนาะ เพราะว่าพ่อแม่อยู่ฝั่งนี้แบบนี้นะคะ ก็เลย ด้วยความไม่เคยชิน หรือว่าด้วยความที่แบบ ไปแล้วไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะคะ ไม่ไปก็ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้ว่าจะให้ เป็นยังไงแบบนี้เนาะ คือเราไม่สามารถที่จะบังคับชีวิตใครได้แบบนี้นะคะ ก็รู้สึกผิดหวังนิดนึงเนาะ แล้ว ก็เลย ทุกอย่างก็พังหมดเลย ทุกอย่างก็ใหม่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดไม่ไปอยู่เนาะ ไม่ไปสร้างอนาคต ไม่ไปสร้างบ้านสร้างอะไรอยู่ที่แม่สายนะคะ ใหม่ก็จะขายทิ้งเลยแบบนี้นะคะ ก็คือใหม่ก็เลยตัดสินใจนะคะ ขายที่ตรงนั้นไปนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ขายไปเนาะ <laughs> ขายไปเมื่อหลายปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเองนะคะ ก็ขายไปให้พี่สาวหมดเลย เพราะว่าคือหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะไปอยู่ที่ประเทศไทยได้เนาะ เพราะว่าเราไม่มีบัตรไทย เราไม่มีอะไรนะคะ ถ้าเกิดตอนนั้นยังเป็นชื่อของโครงการอยู่นะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าจะเอาชื่อของใครอะไปใส่ที่เราไว้ใจที่สุดอะก็เลยตัดสินใจขายดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบวุ่นวายเนาะ ก็คือก็เลยทำชีวิตของเราดีกว่าอะไรแบบนี้เนาะ สิ่งทุกอย่างก็ ขายทิ้งหมดเลยที่ซื้อที่ดินที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็เลย ทำตัวสบายๆ อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเลยตอนนี้ <laughs> เอาเงินไปเที่ยวบ้าง เอาอะไรไปเที่ยวบ้างนะคะ ก็คือเอาเงินอนาคตมาใช้เนาะ ก็กะว่าจะเอาเงินก้อนตรงนี้คือมาทำร้านอะไรแบบนี้นะคะ ทำร้านอยู่ที่เชียงตุงดีกว่าเนาะ ถ้าเกิดหลานได้เป็นคนไทยแบบนี้นะคะ ใหม่ก็อยากจะเอาที่ดินเนี้ยใส่ชื่อเป็นของหลานไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความทุกสิ่งทุกอย่าง หลายๆสิ่งปัญหาหลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะ ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลย ช่าง <laughs> ก็เลยปล่อยไปเลยเนาะ ก็เลยไม่สนใจแล้วนะคะ ในส่วนตัวใหม่เนี่ยคือก็โหยหามาเลยตลอดนะคะ ที่อยากจะเป็นคนไทยนะคะ ก็มีพี่ ที่เรารู้จักเนาะแนะนำว่า ถ้าเกิดน้องใหม่มาอยู่ที่ประเทศไทย 10 ปี แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยหรือว่าอะไรมีหลักฐานอะไรเนี้ยก็จะเป็นคนไทยได้เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นนะคะ มันต้องมีแฟนเป็นคนไทยเนาะแล้วก็ต้องมีอะไรประกอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถึงจะเป็นได้นั่นเองนะคะเนาะก็คือก็เลยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้เนาะคือทำไมถึงอยากจะเป็นคนไทยนะคะ ก็เพราะว่า เราสื่อสารกันรู้เรื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรแบบเนี้ย ทำงานไม่ว่าจะบินไปประเทศไหนแบบเนี้ย เราก็สื่อสารกันรู้เรื่อง ทำบัตรทำอะไรเราก็สื่อสารกันรู้เรื่อง ไม่เหมือนที่เชียงตุงอะ เชียงตุงบางครั้งคือทำงานเกี่ยวกับราชการต้องเป็นภาษาพม่าหมดเลยแบบนี้นะคะ เราก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง จะไปทำพาสปอร์ต จะไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็ต้องจ้างนายหน้าทำหมดเลย มันก็เสียเงินเยอะใช่ไหม แล้วก็เราก็เรียนไม่เก่งด้วยเนี่ย ปัญหาคือเราเรียนไม่เก่งเลยเนาะ ก็เลยไม่รู้ภาษาเขาแบบเนี้ย ที่จริงอะคือถ้าเราตั้งใจเรียนสักหน่อยนึง แล้วก็เรียนภาษาพม่าให้เก่งหน่อยนึงนะคะ เราก็จะอยู่รอดในประเทศของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร เราสื่อสารกันรู้เรื่องก็โอเคแบบนี้นะ คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ที่ใหม่มาเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันเนาะ ก็ใจลึกๆนะคะ ก็ <laughs> ผิดหวังนิดๆนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะ อันนี้คือได้ไม่ได้ก็อยู่ที่เรื่องของอนาคตแหละ เพราะว่าเด็กก็โตแล้วเนาะ โตแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปเรียนในระบบที่ประเทศไทยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าอนาคตจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะ แล้วก็ใหม่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ